ยายเออยู่เมืองนอกผู้เดียวนั่น ทรงฌานเป็นประจำบ่น้อเนาะ <laughs> เพิ่นตอบรับอิหยังนั่นบ่ล่ะ ที่ ทรงฌานอยู่บ่ล่ะ กิเลสทั้งเท่าท้องฟ้าอยู่ การภาวนาแค่ปลายเข็มนี่นึงเด้ <laughs> แต่ละคนนั่นน่ะ อีใดอีปลารด อีปลารดมันก็เบิ่งอยู่บ่ มันเฮ็ดอยู่บ่ล่ะอีห่านก็เลย <laughs> เล็กหิมะก็เงียบไปเลยบ่มันเบิ่งอยู่บ่เล็กหิมะ <laughs> จั่งซั้นแหละ <coughs> เฮ็ดเป็นแล้วก็เฮ็ดเอาตัว สอนให้แล้ว เป็นแล้ว แต่ว่าอยู่ที่ตัวเองจะต้องทรงอารมณ์อันเป็นกุศลหรือทรงฌานเอาเองเด้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ การเข้าเดี๋ยวมันก็เข้าไปเองดอกนา แล้วก็ไผอีกแน่ ลืมละ หลายหลายคนอยู่ดอกที่พากันเฮ็ดไปแล้ว ฝึกไปแล้ว ก็พากันไปเฮ็ดเอาเอง ผลประโยชน์มันก็เป็นของเจ้าของเอง มันบ่ได้มีคุณหน่อยเด้ การทรงฌาน ตั้งแต่เฮาเริ่มบริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ล่ะ ในขณะนั้นมันก็ตัดภพตัดชาติลงมาหลายแล้วดิ ภพชาติก็เกิดขึ้นจากการคิดนั่นแหละ คิดเรื่องนั้น คิดเรื่องนี้ คนเฮาตั้งแต่ตื่นขึ้น คิดหาแต่หม่องไปหาเงินนั่นแหละ หาผู้เป็นตาฮักแน่ ไปหาผู้เป็นตาซังแน่ แล่นหาแต่ผลประโยชน์นั่นแหละ จะไปมีอิหยัง ที่จริงไปนำ ภาวนาไปนำก็ได้เด้ล่ะ โดยบ่ต้องไปคิดต่อมันดอก แต่ว่ามันตั้งไว้แล้วปึ๊บนี่ ชั่วขณะหนึ่งว่าสิไปหาผู้นี้ ในขณะที่ขับรถไปเดินทางไปก็พุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยตั๊ว อาการปีติเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดกลายเป็นผู้ทรงฌานไปพร้อมตั๊วบัดนี้ <coughs> ผลดีก็คือโรคภัยไข้เจ็บสำหรับผู้ทรงฌานเป็น แต่เฮาเฮ็ดเป็นแล้ว เฮาจับเอาอาการปีติอันนั้นแหละ ที่มันเกิดอาการนิ่มๆ นวลๆ ซ่าๆ นิ่มๆ อยู่ในกลางหน้าผากมั่ง บางคนก็แล่นขึ้นคลุมเบิดทั้งหัว บางคนที่ทรงไปเรื่อยก็เกิดอาการเป็นนิ่มๆ นวลๆ ในระหว่างกลางสมอง แถมซ้ำก็สิมีความสว่างเกิดขึ้นอยู่ในระหว่างกลางสมองเอง เดี๋ยวเห็นฮอดหัวกะโหลกเจ้าของหน้า มันยังเห็นหน้า ผู้เฮ็ดเป็นแล้วนะ ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็คิดเอาอยู่หั่นละ แต่ผู้เขาได้แล้วเขารู้จักหน้าว่ามันเป็นแบบใด นั่นแหละ สามารถที่สิเคลื่อนที่อาการนี้ อาการปีตินี่ ไปตามจุดที่มันเจ็บมันปวดได้ แต่ว่าต้องไปฝึกเอาเด้ เฮาเฮ็ดให้เกิดขึ้นได้แล้ว เกิดขึ้นแบบนี้แล้ว เฮาก็สิแนะว่าดึงลงมาด้วยความรู้สึกแบบนี้ ดึงลงมาแบบนี้ บางคนก็เฮ็ดได้คลุมทั่วตัวเลยเด้ โรคบางคนที่ว่าคือสิตายอยู่แล้วเนี่ยมัน ก็ทุเลาเบาบางลงมาก็ฝึกมาเลยฝึกมาเลยหายก็มี บางคนที่เป็น ครึ่งหนึ่งจังซี่ ก็หายก็มีบางคนเป็นนิดหน่อยก็หายไปเลย บางคนที่บ่ทันได้เป็นโรคแต่ว่าส่งไปเรื่อยๆเลยบ่เป็นเลยก็มี นั่นแหละมันมีความ ดีอยู่ในหันที่ว่าเป็นอานิสงส์หรือเป็นผลพลอยได้ อันนี้บ่แม่นจุดหลักบ่แม่นประสงค์หลักของเฮาแต่ว่าเป็นผลพลอยได้ของมันมีมากเป็นของแถม มีมาก นะ <coughs> มีในการระงับดับความเจ็บความปวดอันหนึ่ง โรคที่เป็นรุนแรงก็คลายลงมา ที่เป็นระหว่างเครื่องหนึ่งก็ลงมาถึงขั้นหายได้ และที่อีกอันหนึ่งที่เฮามันเป็นเรื่องลึกลับจังซี่ คือว่าเชื้อโรคในกายหรือเจ้ากรรมนายเวร ถ้าจิตใจเฮาดีแล้วจิตใจเฮาสงบแล้วเย็นแล้วนั่นแหละบุญมันก็เกิดอยู่ในหันแล้ว เขาก็ได้ส่วนบุญที่เจ้าของไปทางใดก็สร้างมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ จังว่าบ่อยากเว้าเรื่องลึกลับก็เทวดาทั้งหลายก็อยากอยู่ใกล้ถ้าคนที่มีใจสงบคนทรงฌาน นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่างมันสิมี อัศจรรย์อยู่ในหัน บางที่เฮาเห็น พวกอัตภาพที่สอง เทวดา รุกขเทวดาภูมิเทวดา อาจจะเห็นโดย เฮาก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังมันไผคือกัน เยอะแยะหน้าประโยชน์มันเองนะ เพราะว่าบุคคลที่มีจิตใจสงบคนทรงฌานนี่มีจิตใจสงบเด้ แม้นสิสงบบ่ถึงที่สุดมันก็สร้างมันมีอยู่ในหันแหละ สิ่งที่แปลกประหลาดเนี่ยให้เฮาเห็น บางทีเฮาก็เห็น ภาพซ้อนอยู่ในบุคคลผู้นั้นเป็นใส่สุดสีเหลืองมั่งเป็นใส่สุดสีขาวสบายมั่ง เป็นใส่สุดสีเขียวอ่อนสบายมั่งชมพูมั่งแล้วแต่ ใส่สุดใส่สบายนั่นน่ะเทวดานั่นแหละ หรือเทพบุตรต่างๆนานา แม้กระทั่งว่าหูเฮาอาจจะได้ยินเสียงสวดมนต์มั่งเสียงฆ้องเสียงกลองเสียงโมทนาสาธุเสียงนั้นเสียงนี้ นั่นแหละสิ่งเหล่านั้นนี่คือของ หลายๆอย่างที่มันสิเกิดขึ้นให้เฮาฮู้เฮาเห็นได้กลิ่นดอกไม้ของหอม เสียงระนาดเสียงสีซ้อเสียงตีฆ้องวงเสียง การเล่น อย่างต่างๆที่เป็น เสียงดนตรีเทวดานั่นแหละ อันนี้เป็นแค่ของแถมดอกบ่แม่นของที่เอา บ่แม่นของหลักมัน เป็นเครื่องพิสูจน์อันนึงว่าเทวดามีจริงเนาะนั่นมีจริงเนาะ คือจังเขาเจ้าเวิงสวรรค์นรกนั่นแหละ บางคน เว้าเรื่องสวรรค์จังซั่นสวรรค์จังซี่ก็ยังเว้าไปได้ทั้งๆที่บ่เห็นก็ยังกล้าเว้า ของเฮาเห็นเบิดก็แล้วกันนาในสวรรค์นั่นในพรหมโลกในอรูปภพหมู่นั้น เฮาเว้าด้วยการสิ่งที่เฮาเห็นซะด้วยซ้ำไปเฮาบ่ได้เว้าแค่จำมาเด้สวรรค์นั่นนั่นนี่นี่เด้ นรกจังซี่เฮาก็บ่ได้เว้าแค่จำมาว่ามี8หลุมเด้ หูยมันหลายกว่านั้นยัง บริวารมันเป็น 2,000 หมุนแต่ละหลุมน่ะแต่ละซื่อมันว่าเป็นหลุมเป็นหลุมดอก มันเป็นขุดของอีปู มันเป็นทะเลเพลิงไปเลยละอันนั้น ลักษณะนั้น แต่ว่ามันสิมีผลพลอยได้อย่างมากมายที่เราเห็นแสงสว่างจ้ามาบางที่ยังไปกลางคืนเนี่ยฮะบ่ได้ใส่ไฟเลยก็มี มันยังเห็นไปของมันดอกบ่แม่นตาทิพย์ดอกจังมันแม่นอีหยังมันยังเห็นหงอยู่ <laughs> มันยังเห็นหงไปก็แล้วกันหน้าบ่ได้ใส่ไฟดอกปาสิไปเนี่ยขึ้นเขาจังซี่ก็ขึ้นไปโลดล่ะ บ่ได้ใส่ไฟเลยพวกนั้นสิหูเมื่อ <laughs> จังซั่นแหละขึ้นเขาก็ขึ้นไปเลยเด้หม่นป่าหม่นดงไปเลย ทางบ่แม่นหม่นแบบบ่เห็นหงเด้มันเห็นหงของเฮาขึ้นประจำของเฮาอยู่แล้วเนาะ นั่น <coughs> เป็นผลพลอยได้ของมันเอง ลักษณะนั้นหลายอย่าง ที่ บอกมาบ่เบิดดอกเพราะมันหลายอัน นี่คือผลพลอยได้ในการทรงฌาน บางครั้งเฮาก็รู้แม้กระทั่งว่าผู้นี้คิดกับเฮาแบบใดซะด้วยซ้ำไป เป็นบางครั้งดอกบางครั้งก็บ่แม่นรู้ตัวเองดอกมีผู้กระซิบ ผู้นี้เป็นจั่งซั้นผู้นั้นเป็นจั่งซั้นเด้อนะ เทวดาก็มาฟ้องมาซ้อเฮาหลายอย่างอยู่ ยังพระแก้ผ้าอาบน้ำจังซี่เฮาก็ฮู้จักเฮาบ่ได้ไปจอบเบิ่งดอกไผสิเป็นบ้าจอบเบิ่ง <laughs> แต่ก็เลยว่าเดาๆไว้จังซั่นแหละลองเสือมันเบิ่งดูมันแม่นอยู่บ่ซั่น บักห่านก็เสือกแม่นอีหลี <laughs> จังซั่นแหละมีหลายอย่างอยู่ ผลพลอยได้นี่คือผลของการทรงฌานที่เป็นเครื่องพิสูจน์สิ่งลึกลับอันหนึ่งในภพในภูมิต่างๆที่มันซ่อนกันอยู่ในนี้ พวกเปรตพวกผีต่างๆพวกอสุรกาย คือเขาเฮ็ดเขื่อนอยู่นั่นแหละกึกกักกึกกักอยู่แซวแซวอยู่เขาเรียกว่าชนกันตีกันหัวล่างข้างแตกตายตายแล้วขึ้นมาขนใหม่เด้ นี่นาอยู่นี่นาเขาเอิ้นอ่างหยังไม่ใช่สิน อ่างหยังฮิปโป นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่แหละ อยู่ดอยนี่แหละ เมื่อเอิ้นจังได๋ก็ซื้อมันซื้อวางใดอันนี้ก็เลย ชลประทานมันหลายก็รอ <laughs> ก็นั่นแล้ว นี่อยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละกึกลักกึกลักอยู่นั่น นี่แหละอยู่หน้าใหญ่ ที่เขาเอิ้นวางสั้นที่โอ้ยแค่แหล่ส่ำนั้นก็ชลประทานเนาะ ภาษาบวกนั่นหนึ่ง <laughs> บวกซะไป
บ่แน่
บวกน้อยๆนึงไหม เขาบอกว่าสมทานได้จังซั่นเหรอภาษาบวกกับนั่นเนาะ หรือเว้าให้มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยหนองน้ำน้อยๆนะ <laughs> หนองน้ำน้อยๆนึงเด้นั่นนะ แต่ว่าในภาพมิตินั่นเขามันใหญ่ มันเป็นสันเขื่อนคนเต็มเป็นแสนๆ แบกก้อนหินกึกลักกึกลักขึ้นมา พวกนรกละอันนั้นน่ะนั่นล่ะโลกนรกละอันนั้นน่ะ ก็เห็นเป็นประจำนะจังซี่เยอะแยะหลายอย่าง <coughs> เว้าเรื่องลึกลับหรือว่าเป็นผลพลอยได้ของการทรงฌาน เฮาบ่รู้จักดอก ก็คือยายเกี่ยวได้ซั่น เห็นบ่ซั่น บอกกับผีเสยอยู่บ่จักซ้ำว่าผีเนาะ พวกเจ้าพากันไปไสก็ถามผีเบิ่งดู เขาหันมาให้เนาะนั่นสิยิ้มสะแยะเฮ็ดแขวเหียใส่ให้เบิ่งจักเทื่อได้ <laughs> แล้วซั่นแล้วเห็นท้องเทื่อถามเทื่อเข้าไปมันก็เลยเป็นธรรมดามันเลยบ่ย้านหยัง เพราะว่ามันบ่ได้เป็นตาย้านนะอีกอย่างหนึ่งเฮาเป็นคนจิตใจของเฮามันเย็นแล้วมันเป็นคนบุญแล้ว บุญแปลว่าสงบแปลว่าเย็นแล้วมันบ่ได้คิดจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งใดลักไผเด้ นะมันก็ส่งอารมณ์เป็นกุศลของมันไปเรื่อยอาการปิติก็เกิดขึ้นย่างไปนะ ก็มีหมู่เมื่อจังซั่นแล้วบัดเมื่อย่างลัดไปเพิ่นก็มีหมู่ เขาก็ไปหาเห็ดหาหอยเขาไปธรรมดาอะไร <laughs> เขาบ่ตอบซ้ำเนาะ เว้าใส่ในก็ว่าได้ลิ้นบางอย่างออกมาใส่ก็ว่าได้เว้ย <laughs> นี่พูดถึง ความทรงฌานผู้ใดอยากเป็นก็มาเฮ็ดเอา ประโยชน์จากของเองนั่นแหละของเฮาบ่มีประโยชน์แล้ว บ่มี สิประโยชน์หยังละ บ่มีค่าหยังแล้ว <laughs> ผู้ใดอยากเป็นก็มาเฮ็ดเอา โรคในกายก็หายหรือเอิ้นว่าสมาธิรักษาโรคก็ได้ แล้วแต่ <coughs> สิ่งเหล่านี้ถ้าเฮาเฮ็ดได้แล้วก็ คือว่านั่นแหละ ความเจ็บปวดทางร่างกายเพราะว่าร่างกายมันบ่เป็นของเฮา มันเจ็บมันปวดมันป่วยของมันขึ้นมาของบางอย่างก็ใช้ยาโดย สมัยปัจจุบันบ่ได้ก็ต้องใช้ธรรมะรักษาเอาจังซี่ เอิ้นว่าใช้ธรรมะเอาอาการปิติเอาอาการมื้อนี้ล่ะรักษาเอา หายอย่างอัศจรรย์ก็มี <coughs> แล้วก็อยากให้ทุกคนนะไปฝึกเอาการทำบุญที่ง่ายที่สุดก็คือการทรงฌานและก็ทำงานไปพร้อมทำบุญไปพร้อม ง่ายที่สุดแล้ว บ่ได้ มันบ่ได้อยู่ที่วัตถุหรือจำนวนของเด้ มันบ่ได้อยู่ที่ตัวเลขต้องเงินหลายเด้มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้กับสิ่งเหล่านั้นเขาว่าบุญแท้ <coughs> ว่าอยากให้ทุกคนมาฝึก บางคนก็เป็นแล้ว แต่ว่าบ่รู้โตว่าเป็นจั่งใด สิเอาไว้จุดใด สิหม่องใด จั่งซี้ก็มี ผู้เป็นแล้วเฮาก็บ่ให้เขาหลักการเพื่อทำการให้เข้าถึงนั่น เฮาบ่ต้องเอาเลย แต่ว่าเฮาบอกวิธีว่าจับจุดนี้ปั๊บ เฮ็ดแบบนี้เนี่ย ปั๊บโลดนะ ง่ายๆ คือแท็กซี่เฮ็ดไปแล้วบ่ ง่ายๆ เนาะ เฮ็ดตาลูบๆ เบิ่งไป หูดังเฮา มันปลายดังเฮาก็เห็นแล้ว มันก็เป็นแล้วเด้ล่ะ แต่คนมันเป็นแล้ว แม่นบ่อีหยังก็ซ่าง ย่างไปซื่อๆ มันก็เป็นเด้ เพราะเฮาบ่คิดหยัง มันก็เป็นของมันโลด นั่งไปซื่อๆ นี่ก็เป็น ทุกย่างก้าวเป็นได้เบิดล่ะ ทุกย่างก้าวเป็นบุญเบิดนั่นแหละ ทุกย่างก้าวเป็นพุทโธ นั่น ภพชาติถูกตัดลงมา เพราะว่าเฮาบ่ได้คิดไปฆ่าผู้นั้น ลักของผู้นี้เด้ มันอยู่ในพุทโธแล้ว ต่อมาอาการปีติเกิดขึ้นปึ๊บ เนี่ย ซ้ำกันลงไปอีก พุ่นนี่ธรรมดาบ่ หลายอย่าง ถ้าว่างๆ ก็ว่ามีเวลากะไว้ก็น่าจะ 3-4 ชั่วโมงจั่งซี้ มันก็พึบไปของมันโลดเด้ล่ะ มันจะไปยากหยังภาษาของจั่งซั้นเนาะ มันบ่แม่นแค่ลัดมือเดียว แม่งซ่าอยู่นี่ ลัดข้อมือเดียวนี่ ซ่าอยู่ นึกเมื่อไหร่เข้าได้เมื่อนั้นพุ้นน่ะ นี่ธรรมดาบ่ นึกอยากเข้าก็เข้าโลด อันพวกนี้บ่ทันได้จักคนดอก <laughs> เนาะ แท็กซี่ จอบถ้าแต่เผลอเอาหั่นแหละ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่ อย่าไปคุมมันเข้าเด้อ บ่เข้าเด้ <laughs> พวกบ่ทันได้เป็นนั่นน่ะ พวกเป็นแล้วเขากำหนดเอาโลดเด้ เขาเฮ็ดเป็นล้านเทื่อละเด้ ที่เว้ามานี่ บ่แม่นได้เทื่อสองเทื่อ มาคุยกันอยู่หั่น ได้นวลจันทร์ เผลอไปจักเทื่อแล้ว ตั้งแต่มานี่ปีหนึ่งนี่ <laughs> เทื่อเดียว <laughs> ได้จักเศษวินาทีละมั้งเนาะ <laughs> มื้อใดเพิ่นเฮ็ดได้ โอ้ย จะแม่นมาเร็วว่ะ มื้อใดเพิ่นบ่ได้ เพิ่นสูนอยู่ว่าซั่น หลีตาเบิ่งผู้นั้น หลีตาเบิ่งผู้นี้ <laughs> โอ้โห ยามใดสิมาเด้ อยู่หั่นเด้ ธรรมดาเด้ จ่มอยู่หั่นแหละ เป็นจั่งซั้นแหละ นี่เขาก็เว้าไปตามที่มันเป็น แต่ทุกคนเป็น เป็นศีลพอแต่อันวับแวบ พะโว้ขึ้นเลยดอก อิหยังบุ อันนั้นก็เลย <laughs> เรียกว่าอยากชักชวนหรือเชิญชวนทุกคนมาฝึกเอา มาฝึกเป็นแล้ว กลับไปเฮ็ดอยู่บ้าน ทำงานพร้อม มันบ่ใจเด็ดเดี่ยว พอสิถิ่มอิหยังมาได้ดอก สำหรับคนที่หวังนิพพานแท้ ถิ่มเบิดเลย บ่มีเหตุ บ่ได้อธิบายขยายความกับไผ บ่สนใจกับไผสิให้เหตุผลว่าจั่งใด ไผสิด่าว่าจั่งใดก็ซ่าง เขาบ่สนใจดอก จั่งซั้น มันบ่เข้าถึงใจเขาแล้ว มันดับวิญญาณแล้ว อยากว่า <laughs> มันบ่มีความรู้สึกในความพอใจกับไผอีกแล้ว ถ้าบ่มีความรู้สึกพอใจแล้ว ความบ่พอใจมันก็เบิดไปเองแหละ คือเฮาได้เงินบาทน่ะ เขาถิ่มมาทั้งหัวทั้งก้อย มันก็มานำกันอยู่เนาะ แม่นบ่ซั่น หรือเอาแต่ทางหัวมันบ่ มันก็เป็นเงินปลอมหั่นตั๊ว มันก็มีทางก้อยมานำโลดตั๊ว จั่งซั้นแหละ ว่าหลายๆ คนฝึกเอา <coughs> ยายอัน ตาโอนั่นร้องแต่เพลงอยู่หั่นแหละเด้อ ตาโอนั่นน่ะ คาราโอเกะมันสิไปประกวดไสเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ย กับลูกสาวชายเพิ่นนั่นแหละ <laughs> อีเคิงๆ กลางๆ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ ยายฝ้าย หัวเฮ้อๆๆ แต่ซาเลอใหญ่นั่นก็ดี แต่ว่า <laughs> จั่งซั้นแหละ แปลกเด้ คนที่ทรงฌานได้ การงานก็ดีขึ้น มันบ่อยากให้เฮามาทางธรรม อยากบอกมันจะเอาเงินล่อไว้ อีหยังก็ซ่างมัน การงานก็ดีขึ้น การเงินก็รู้สึกว่าไหลลื่นเด้ คล่องเด้ เงินบ่ขาดมือพร้อม และมันหลายอย่างเด้ เจ้ากรรมนายเวรมันอโหสิกรรมเนาะ จิตใจของคนมันเป็นคนที่มีจิตใจสงบแล้ว แม่นบ่ทันได้ขาดทั้งเบิดก็ซ่าง มันมีจิตใจสงบแล้ว บุญได้เกิดขึ้นแล้ว เจ้ากรรมนายเวรก็อภัยให้แล้ว ไปทางใดก็เทวดาหุ้มล้อมเด้ คนจิตใจดี คนอารมณ์ดี จักว่าล่ะ ไปติดต่อผู้ใดก็รู้สึกว่าสะดวกสบาย แนวบ่อยากได้ก็ได้ขึ้นมาเด้ เป็นจั่งซั้น แล้วก็ได้รับการคุ้มครองโดยเจ้าของเอง หนึ่ง สติมีดี อันที่สองคือผลพลอยได้จากการที่พวกเฮาจิตมันสงบมันเป็นบุญแล้ว เทวดาเขาก็อยากอยู่ใกล้ ไปทางใดไปใกล้ เขาบ่มาเฝ้าเฮาดอก แต่ว่าไปทางใดก็ซ่าง เขาก็อยากอยู่ใกล้นั่นแหละ ไปหาบ้านนั่นผู้นั้นก็อยากอยู่ใกล้ หาบ้านนี้ผู้นี้ก็อยากอยู่ใกล้นั่นเอง มันจึงบอกว่าทุกอย่างอยู่ในฮูดังเฮานี่แหละ อยากว่า เข้าใจว่ายายคำใดเจ้า อยู่ในฮูดังเบิดเด้ สร้างโดยฮูดังเด้นี่ สร้างอิหยังขึ้นมานี่ก็ดี สร้างโดยลมหายใจนั่นแหละ พุทโธ พุทโธอยู่หั่นแหละ <laughs> จั่งว่าเฮ็ดเอา ไผอยากเป็น ไผบ่เป็นก็ซ่างเด้ พุทธเจ้าเกิดนี่เท่าใดล้านพระองค์แล้ว เฮาก็ยังอยู่ส่ำนี้แหละเนาะ ไป พอเมือ
สาธุ